ในช่วงอาทิตย์ที่ผ่านมามีการ เข้ารับตำแหน่งกับผู้นำประเทศใหญ่ประเทศหนึ่งนะครับ ซึ่งผมเองผมก็ตกใจนะครับ เราเป็นประเทศเล็กนะครับ ท่านประกาศชัดเจนว่ามีสองเพศเท่านั้นในประเทศท่าน คงไม่เป็นการเหมาะสมที่ผมจะมา กล่าว ขัดแย้ง หรือสร้างประเด็น เรื่องนี้นะครับ แต่ผมใช้คำนี้ดีกว่า ว่าเรามีประชากร 68 ล้านคน ถึงแม้ขนาดของเศรษฐกิจเราไม่ได้ใหญ่เท่าเขา แต่ภายใต้การนำของ ท่านรัฐมนตรี นายกรัฐมนตรีแพทองธารชินวัตร ผมเชื่อว่า เราหัวใจใหญ่กว่าครับ เรายอมรับ กับคนที่อยากจะเป็น เราให้เกียรติ เราให้เวที เราให้พื้นที่ของเขา อย่างที่เขา สมควรที่ต้องได้รับ ถึงแม้ว่าจะเป็นการรอคอยนานกว่า 20 ปีนะครับ เมื่อกี้นี้ก็เจอคู่สมรสคู่หนึ่งที่ท่านหนึ่งอายุ 73 อีกท่านหนึ่งอายุ 68 นะครับ ก็ อยากจะขอแสดงความยินดีแล้วก็ขอโทษในเวลาเดียวกันว่า better late than never สายกว่ายังดีกว่าไม่มา หลายๆท่านเองเนี่ยอยู่ในที่นี้ก็เป็นนักธุรกิจนะครับ ก็คง ต้องขอพูดเกี่ยวกับเรื่องผลกระทบที่ เรามีสมรสเท่าเทียม เป็นชาติต้นๆในเอเชีย นะครับ เป็น World Class Destination สำหรับการท่องเที่ยว ท่านรัฐมนตรี สรวงศ์เองก็อยู่ที่นี่ด้วย ท่านก็ ทำงานหนัก เพื่อที่จะเอานักท่องเที่ยวเข้ามาในประเทศไทย ปีที่ผ่านมาก็เกือบ 40 ล้านคน ปีนี้ท่านก็มี target ที่ค่อนข้าง aggressive ที่ประมาณ 40 ล้านคน นะครับ ผมเชื่อว่า ชาว LGBTQ+ จากทั่วโลกเนี่ย ก็สามารถหลั่งไหลเข้ามาได้ สร้างเศรษฐกิจสีรุ้งให้กับประเทศไทย สร้างความอุดมสมบูรณ์ ยกระดับชีวิตความเป็นอยู่ของพี่น้องชาวคนชาวไทยทุกคนด้วยนะครับ ผมเชื่อว่าวันนี้นี่เป็นวันดีอย่างมาก แล้วก็ทางก็ขอขอบคุณทาง ศูนย์การค้าพารากอนซึ่งให้สถานที่ให้ความสำคัญมาโดยตลอด ไม่ใช่แค่วันนี้วันเดียว แต่ว่าทำมาอย่างต่อเนื่อง ในช่วงที่ผมดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีมา ทางนี้ก็มีการช่วยเหลืออย่างดี แล้วก็ ให้ความสนับสนุนในทุกๆด้านนะครับ วันนี้เรามาเฉลิมฉลองความรักที่มีอิสรภาพอย่างเต็มที่ You make it the right ครับ ขอบคุณครับ
กราบขอบพระคุณนะคะ คุณเศรษฐาทวีสินอดีตนายกรัฐมนตรี